One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ ราศีพิจิก วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีพิจิกนะคะ มาดูกันว่าราศีพิจิกที่มีคู่แล้ว ความรักเป็นอย่างไรกันบ้างในเดือนตุลาคมนะคะ มาดูกันก่อนเลยค่ะ ในภาพรวมนะอ๋อคนที่เกิดในราศีพิจิกคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนค่ะ ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะ คลิปนี้สำหรับคนที่ราศีพิจิกมีคู่แล้วไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายดูได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นไพ่ภาพรวมไว้ก่อนเลยว่า ความรักในเดือนตุลาคมของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่เป็นแบบนี้ค่ะ ดูเหมือนว่าราศีพิจิกนะ ในเดือนตุลาคมจะต้องพบเจอกับการที่ เหมือนกับจบอะไรบางอย่าง ตัวคุณรู้สึกอยากจะจบเกี่ยวกับความรัก หรือคุณจะเจอสถานการณ์ที่อาจจะต้องจบเกี่ยวกับความรักเพราะบุคคลอื่นนะคะ บุคคลอื่นในที่นี้อาจจะเป็นไปได้ทั้งมือที่สามพ่อแม่พี่น้อง เอ่อ เพื่อนฝูงใครก็ตามที่เข้ามามีบทบาททำให้ มันไม่ใช่เรื่องแค่เราสองคนและอาจจะจบเกี่ยวกับความรักด้วย มันมีปัญหาเรื่องของคนอื่นด้วย มันทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้ยากจังเลย มันมองไม่ค่อยเห็นว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงไปได้ต่อนะคะ เอ่อ คุณแค่รู้สึกว่าคุณอยากที่จะมีความสุขกว่านี้ คุณจึงเลือกใช้วิธีจบ เพื่อเป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด คุณต้องการจริงๆแล้วการจบครั้งเนี้ย มันไม่ใช่การจบจริงๆหรอกนะ ใจหนึ่งก็รู้สึกอยากจบจริง ใจหนึ่งก็รู้แหละว่ามันเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดที่จะทำให้ความรักกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เลยเลือกแบบนี้เนาะ อ่ะ งั้นมาดูกันต่อนะคะสำหรับ ราศีพิจิกว่าคู่ของราศีพิจิกเขาคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนตุลาคมนะคะ คู่ของคุณนะราศีพิจิกเขา คิดว่าเรื่องนี้อาจจะจบจริงๆ เพราะมันมี The Death คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมด เขารู้สึกว่าหรือครั้งนี้มันจะจบจริงๆ เขาต้องการที่จะติดต่อคุณหรืออาจจะพยายามติดต่อคุณแต่ว่าไม่ได้บ่อยมากนัก เขาต้องการที่จะง้อคุณนะ ไพ่ง้ออยู่ที่ตัวตนของเขาเลย เขาอยากง้อคุณจริงๆ เขารู้สึกว่าครั้งนี้มันรุนแรง มันเป็นครั้งที่สามารถตัดสินได้เลยว่าจะไปทางซ้ายทางขวาอย่างไรต่อเขารู้สึกว่าไม่ได้รับเวลาจากคุณหรือเขาเองอาจจะไม่ค่อยมีเวลามากมายนักนะคะ สรุปง่ายๆเลย เขารู้สึกยังไง เขารู้สึกว่าความรักไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แต่เขาก็รู้สึกว่ามันกำลังจะเป็นปัญหาบานปลายใหญ่โต เขาต้องการง้อคุณ เขาพยายามติดต่อคุณ เขาแอบคิดว่าหรือว่าครั้งนี้มันจะจบจริงๆ เขาไม่ได้อยากให้มันจบ เพราะเขาอยากง้อคุณมากกว่านะคะอ่ะก็ยังถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะสำหรับราศีพิจิก งั้นมาดูกันว่าแล้วราศีพิจิกเองคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนตุลาคมค่ะ ไพ่บอกแบบนี้จริงๆแล้วราศีพิจิกคิดถึงมากๆไพ่แห่งความคิดถึงคุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดราศีพิจิกคิดถึงคนรักมากๆจริงๆแล้วราศีพิจิกยังรู้สึก มีความสุข กับตัวเองอยู่แต่ก็คิดถึงแล้วก็ยังซื่อสัตย์อยู่ไม่ได้มีใครเลยราศีพิจิกแค่พยายามที่จะอยู่ให้ได้ด้วยตัวของตัวเองให้ได้อย่างมีความสุขแต่ในใจคิดถึงตลอดนะคะแล้วก็ราศีพิจิกเองอ่ะ ก็รู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ทำให้อึดอัดราศีพิจิกอยากที่จะเป็นคนสำคัญในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมแล้วอะสถานการณ์ของเดือนตุลาคมราศีพิจิกมันเหมือนเลิกจริงๆแต่จริงๆแล้วอีกฝ่ายหนึ่งอยากง้ออีกฝ่ายหนึ่งยังคิดถึงและพยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองทั้งๆที่จริงๆแล้วอะ ไอการอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองอะรู้แหละว่าตัวเองอยากเป็นคนสำคัญ <laughs> เอออยากเป็นคนที่เขาให้ความสำคัญน่ะประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นดูแนวโน้มแล้วไม่น่าจบจริงสถานการณ์ดูเหมือนจบ แต่เอาเข้าจริงไม่น่าจบจริงนะเพราะว่าในใจของแต่ละคนยังเป็นอย่างนี้อยู่เลยงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วไพ่จะบอกว่าราศีพิจิกควรทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนตุลาคมนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ไพ่บอกว่ารักตัวเองไปก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าความรักครั้งนี้มันยังเลือกได้อยู่ถ้าคุณยังรู้สึกว่ามันยังเลือกได้คุณก็รักตัวเองไว้ก่อนมากๆแต่ที่แน่ๆคุณอย่าเลิกการติดต่อขอให้คุณยังติดต่อกับเขาอยู่เถอะถึงแม้คุณจะพยายามอยู่คนเดียวแต่อย่าทิ้งการติดต่อกับเขาเพราะจริงๆแล้วคุณกับเขาน่ะ มันเป็นเหมือนคู่ที่ยังตัดกันไม่ขาดหรอกคุณยังเป็นถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคุณยังเป็นภรรยาของเขาคุณยังเป็นแฟนของเขาคุณยังเป็นที่หนึ่งของเขาถ้าคุณเป็นผู้ชายคือคนคุณเป็นคนที่ยังต้องยอมผู้หญิงคนนี้อยู่ยังไงคุณก็ไปไหนไม่รอดคุณยังต้องเป็นงูแพ้เชือกกล้วยอยู่ตรงนี้ <laughs> คุณยังไปไหนไม่รอดเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะรักตัวเองก็ได้แต่ว่าคุณอย่าเลิกการติดต่อสื่อสารจากเขาเลยเพราะว่าท้ายที่สุดคุณยัง ยังต้องอยู่ด้วยกันนะเออไพ่บอกแบบนี้นะคะอ่ะโอเคถ้าตอนนี้มันรักตัวเองแล้วมันสบายใจก็ทำเลยไม่ได้เป็นเรื่องผิดอะไรนะคะยังไงก็ตามขอให้ดีกันเร็วๆก็แล้วกันนะคะขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ขอบคุณค่ะ